สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรเป็นที่เคารพรักครับผม พบกับต้อมแทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิม อำเภอเมืองโคราชครับ มื้อนี้มีชุดล้อแท็กรถไถนานะครับ ล้อแท็กรถไถนาสำหรับติดตั้งรถนะครับ ท่านใดอยากได้ล้อแท็กนะครับ ลองเอาไปใส่เบิ่งครับพี่น้อง ตัวนี้สำหรับรถ 34 แรงขึ้นไปนะครับ 34 แรงขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นของอิเซกินะครับผม ผู้ใดใส่อิเซกิเอาไปใส่ได้เลยครับ ตัวนี้ดุมท่อกันนะครับ ดุมตัวดุมหน้าจับของดุมล้อท่อกันนะครับ จับน็อตหกตัวนะครับผม จับน็อตหกตัว จับแค่น็อตซื่อๆครับพี่น้อง ตัวนี้ล้อแท็กครับ ขนาดแท็กหน้ากว้าง 40 เซนนะครับ 400 มิลลิเมตรครับผม 400 มิลลิเมตรนะครับ ตัวโรลเลอร์ยังดีนะครับ สภาพนะครับ สภาพนะครับ โรลเลอร์ ตัวนำ ล้อนำนะครับ ยังดี ตัวยางแท็กยังสภาพยังโอเคอยู่นะครับ ยังพอใช้ได้อยู่นะครับผม ตัวนี้ถอดจากรถ 33 แรงครับ คันนี้ถอดจากรถ 33 แรง เก่าจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้มีอาร์มบาร์ครับผม มีอาร์มบาร์ มีตัวค้ำนะครับ เหล็กค้ำ อาร์มบาร์เหล็กค้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาท ต่อรองได้พี่น้อง ล้อแท็ก ล้อแท็กติดรถไถนานะครับผม ล้อแท็กสำหรับติดรถไถนา พี่น้องอยากเอาไปแปลงนะครับ อยากเอาไปใส่นะครับผม ตัวนี้นะครับ 35,000 บาท ราคาต่อรองได้นะครับพี่น้อง เบิ่งสภาพซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย สภาพดีนะครับผม สภาพดีเลยนะครับ ตัวโรลเลอร์ โรลเลอร์ยังดีนะครับผม โรลเลอร์ยังดีนะครับ สภาพแท็กยังโอเคอยู่นะครับผม สภาพยางยังพอใช้ได้อยู่นะครับ สภาพยังดีเลยนะครับตัวนี้ พี่น้องท่านใดสนใจเอาไปแปลงใส่รถไถ เอาไปใส่รถลงนานะครับผม ย่ำนาสบายครับตัวนี้ บ่จมนะครับ แปลงเป็นรถย่ำนานี่สบายๆนะครับผม มันบ่จมย้อนหน้าสัมผัสมันหลายนะครับผม หน้าสัมผัสของแท็กมันหลายนะครับผม บ่มื่น บ่มื่นคือล้อยางนะครับ นะครับ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ เบิ่งยางแท็กนะครับ นี่นะครับ สองเส้นนะครับ สองเส้น นี่ตัวอาร์มบาร์มันนะครับ อาร์มบาร์มัน อาร์มบาร์ค้ำนะครับ ตรงกลาง ไอ้ตรงค้ำบ่ให้มันกระดกแฮงนะครับผม รับแรงนะครับ รับแรงนำนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คู่นี้นะครับ คู่นี้ 35,000 บาทนะครับผม ล้อแท็กสำหรับรถใส่รถไถนาครับผม ตัวนี้เป็นของอิเซกิครับ ของรถไถนาอิเซกิ ผู้ใดจะไปแปลงใส่คูโบต้าต้องเฮ็ดดุมมันใหม่นะครับผม แต่ถ้าเป็นอิเซกิใส่ได้เลยนะครับ ดุมล้อของอิเซกิท่อกันนะครับผม เป็นของบ้านเฮากับ NT 540 ใส่ได้นะครับ 554 ก็ใส่ได้นะครับผม นะครับ ดุมท่อกันพี่น้องนะครับ น็อตครบนะครับผมน็อตครบนะครับน็อตผมเอาแช่น้ำมันไว้นี่ในขวดนี้นะครับ กันขึ้นสนิมนะครับผมน็อตครบ น็อตครบทุกตัวนะครับ ครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผม สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาสอบถามต่อรองราคากัน นะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ 0957494116 ครับ 0957494116 ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพิกัดร้านอยู่ตรงข้ามอนามัยบ้านพระนะครับหมู่ 6 ตำบลมะเริงอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ พิมพ์ใน Google Map ก็ได้ครับพิมพ์คำว่าต้อม แทรคเตอร์ ครับมาตาม Google Map ได้เลยครับเจอนะครับพิมพ์ใน Google ซื้อก็เห็นครับต้อม แทรคเตอร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์อีกท่านนึงครับพี่น้อง 0957494116 ครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ